มาครับ พบกับหมากรุกไทยออนไลน์ เกม3 นาทีนะครับ ขอบอกคุณครูพันธ์ มานะครับเบี้ยสูง ขึ้นมาเลย งานงอกหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นไงครับ ได้สิ ทันไหมก็ผูกทันนะ ขึ้นมาทันนะ ทันนะ ทันใช่ไหม อ้าว ไม่ทันนี่ จริงป่ะ เป็นไงสดนะ ไม่มีปัญหาครับกินตัวนี้ก่อนได้เรือไปก่อน เรามีไม้อยู่2ตัวนะครับขึ้นมาตรงนี้ชิ่มหน้าหงายไปเลยไหม อ้าวได้เบี้ยคู่กลางด้วย ขึ้นไปอีกครับ คุ้มนะ มาขึ้นมา โอ้ไว้ก่อนครับ ไม่มีปัญหาจ้า ทำไมอ่ะ3 ชั้นนะจ๊ะ กินก่อน ทำอะไรไม่ได้นะ เฮ้ย กินโคนตรงนี้ละกัน ลากเรือไปเลยนะลากเรือไปเลยนะ ลากเรือไหม คุณครูพัน ครูพันเหรอ แต้มไปโอ้1,578นะครับ อ้าว ทำไมอ่ะ โอ้โหมีเรือต้อง2 ลำ หนีเฉยเลยอ่ะ ทำไมไม่สู้เลยอ่ะครับ มันก็แค่เกมหมากรุกเนาะแพ้ก็ตั้งใหม่ จะซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนี่ย ต้องเล่นบ่อยๆนะครับ อันนี้ที่จะเอาชนะอย่างเดียวเลยพอสู้ไม่ได้ก็หนี โอเคครับไม่รอนะครับเพราะว่าเขาคงไม่กลับเข้ามาแล้วล่ะ โอเคครับจบเกมครับ